เจม
เย่เย่เธอจะหายไปอยู่อย่างไร สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมยูโรคนเดิมครับ
เอา
วันนี้ก็จะเล่นเกม ROV นะครับ
แล้วก็มีเสียงเพลงประกอบด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมหาปลัยโอ้
เอ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
มาดิ ฮะตาตาตา โมทอส
เอาปลาหมึกปลาหมึก
โมทอส
ไม่ หมูทอดไม่เก่งนะ เชื่อพี่ไม่เก่ง โอ้ไก่ โอ้โห งั้นพี่จะเอาปลาหมึกนะ โอเคเปล่า
ถ้าตายก็เปลี่ยนตากัน
มันเปลี่ยนตัวได้หรือเปล่า
โอ้แพนด้าแพนด้ามาครับ
โอ้โหแพนด้าไม่เก่งเชื่อพี่ตายไว
แต่ก็เก่งอยู่นะ ถ้ามันไม่อยู่ทีมเดียวกัน
บ้านบ้าน
เราก็แพ้ได้
กับบ้านแน่ยังไม่กูหาตังมา วิทยุใครอ่ะ ยูโร
เอามาน้ำแผล
กูมากูเดียว
เออ
กูสิมาเนี่ยน้ำบุกยูโร
มาเลยครับ
มานี่บังดิ โอ้โมถอด ไป
ไปไปไป
ไป
ไม่มีเสียงแล้วนะครับ
เสียงหมดแล้วเหรอ
แม่จง
เราจะเล่นแบบสนุกสนาน
ไอ้เหี้ยนี่
ทำไมถึงเงียบจังเลย
อีกลับไปบ่นี่
โอ้ยกูกลับอยู่ดอก
ป้อมแดง
จูบ
จบจบ
โอ้ยพี่ว่าเกมเอาวิ่งเอาปะ
เป็นยังบัดนี้
ทีมมันก็ยังมีเกมอาวี
แจ้ง แจ้งแจ้งหน่อยกับมาขออู้เลยเนี่ย <laughs> มันบอก
ที่นี่นี่ตั้งแต่กูบ่ขออยู่ว่าเล่นง่ายๆดอกมันก็มีดอกตั้งแต่เออกูก็มี
โอ้โห
เอาว่ากูมากแล้ว
ไก่ตายแล้ว
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหไป
เฮียก่อนเฮียก่อนเฮียก่อน
สกัดเลย
เพิ่มความเร็วมั้งเออ เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเต็มแล้ว
มันหนักดาบนั่นน่ะ <laughs> มัน
เออก็ใช่ไงดาบ ก่อนยังใจก็ตัดกลับมาก่อนยังใจ มึงเตรียมตัวตายว่ามึงจะไปอยู่ไหนจะไม่ให้หายไปจะไปอยู่อย่างไร
ตายแน่นอนยูโรตายแน่นอน
อย่าหาโทษจะมาขอหนึ่งไป
โอ้โหมาแล้วมันกระโดดใส่ใครนะมันกระโดดใส่ใครโอ้โหตายแล้ว
โคตรเปลี่ยนตาเล่นแล้ว
ตาพี่ เดี๋ยวมันทำลายแล้วโอ้โหทำลายมันไก่ตายแล้วอ้า
ไก่แตก
ใจโอ้โหมาแล้วเฮ้ย ไม่ หมูทอดไหน โอ้โหสุดยอดยิบหมายโอ้โห ไอ้ก็สุดยอดเลยโอ้โห มาแล้วเดี๋ยวเว้ยกูจะเอาจริงแล้วเอ้ย โอ้กระโดด
กินบอลโล
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไง
โอ้ตายแล้ว พี่ลืมไปว่านั่นชีวิตพี่ สีเขียวโอ้โห เปลี่ยนตัวเถอะนะเปลี่ยนตัวพี่ขอร้อง
เปลี่ยนตัวไม่ได้เปลี่ยนตัวไม่ได้
เปลี่ยนตัวได้สิ
เลือกแล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้
เปลี่ยนได้สิถ้าเข้าใหม่
เราก็ยังกลับมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ้ตายแล้ว จะกับ feel the choice
ข้อหนึ่งได้ จะขอโทษกลับมาข้อหนึ่งได้
I cannot อย่ามาเคลียร์ตรงนี้กูขี้เกียจมึง
จะไปอยู่ที่ไหนจะขอโทษกลับมาข้อหนึ่งได้จะขอโทษแค่เธอแบ่งไปอยู่ไหนมึงดูเลือดมันบางว่ามันอยู่เป็นยังไง
ไปทำลายป้อมมันเลย ตายแล้ว งั้นพี่จะไปทำลายป้อมมันเองโอ้พระเจ้า
เดี๋ยวพระเจ้าพระเจ้า เดี๋ยวลาลงกัน มันเป็นแค่นะ โอ้ยเฮียกูกดอันนั้นไปทำไมวะ ไม่
ตาต่อไป
ดอกไม้ตอนนี้เธอจะอยู่ยังไง
งั้น
เฮ้ยไปแน่
ไปไหนทำไม พี่จะไปทำลายป้อมมัน
โอ้โดนยิง โดนยิง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าเข้ามาในป้อม กระจอกว่ะ
เอาเฮ้ยอะไร
น่ะตายเลย
โอ้ เข้าไปสต็อปมึงหนีไปเลย
stop เหี้ยอะไรไม่ได้ stop
อะไร
เข้าไปเดี๋ยวดิ
เอา
นี่ โอ้ไอ้ตะวันนั่นแหละกดฮู้
โอ้โห ยูโรและกดพี่แกบังคับไอ้นี่
โลหดกว่า
หมด
ดอกไม้ตอนนี้กังเกิดไปอยู่ไหนจะได้ไปหายไปฉันไปอยู่ยังไง
มันกิ๊กกากเชี่ยพี่
ขอขอโทษจากมาข้อหนึ่งได้
โอ้โหกระโดดเลย นั่นไง
เด
เชื่อพี่เถอะ
ดีเด ดีเด
แด
ดี
เดียแด
เด เด
แดแด
ดีเด
เดีย
เด
บังเงินผ่าน
เด
เดียแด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 3 2 1 0
อย่าลองเด้ออย่ามาลองคนเดียว
เลือก เอาเฮ้ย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 ทำลายป้อมกูเหรอ ตายตายรถถังตาย ตาย ตาย ไปเลยหนู มาแล้ว
อ้าวยังใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเร็วเร็ว งั้นกูจะใช้ไอ้นี่แล้ว
อย่าเลือดตัวเองยิ่งแต่น้อยอยู่ไม่ให้ใช้เลย
เอา
เด
ฮะ
ดีเดดีเดดีเด
<laughs>
เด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  เฮ้ยเหี้ย
ห้า
เอือ
งั้นก็เอา5
สี่
v 5 เหอะ
สาม สองหนึ่งเดดีเดดีเดดีเด
ทุ่ม
เด
เออคุณแพ้
เดเดเด เด
ราชนะ
โอ้โน กูแพ้มัน อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ